อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เพื่อนชาวไทยวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ปรากฏในอัลกุรอานนะครับมันน่าสนใจมากๆเลย
มันน่าสนใจมากเลยนะครับยินดีจริงๆแล้วสิ่งที่เราจะพูดกันวันนี้คืออะไรบ้างครับ
อย่างแรกครับบทความนี้เล่าถึง4ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ที่ถูกกล่าวไว้ในอัลกุรอานมากว่า 1,400 ปีที่แล้วซึ่งในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่าจริง 100% นะครับ
มันสุดยอดจริง ฮ่าฮะ แล้วข้อเท็จจริงเหล่านั้นมีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยคือการบรรยายวิธีการพัฒนาของตัวอ่อนในครรภ์เริ่มต้นจากหยดน้ำเล็กๆแล้วจึงกลายเป็นก้อนเลือดจากนั้นเป็นก้อนเนื้อและต่อมาเป็นทารกที่สมบูรณ์ซึ่งปัจจุบันวิชากายวิภาคก็พิสูจน์กระบวนการนี้ได้อย่างแม่นยำ
ใช่ผมเห็นด้วย แล้วข้อที่สองล่ะครับ
ในข้อที่2อัลกุรอานกล่าวว่าภูเขามีหมุดยึดหรือรากที่ช่วยทำให้แผ่นดินมั่นคง It's like การที่หมุดถูกขุดลงไปในพื้นดินเพื่อยึดสิ่งของให้อยู่กับที่แล้วนักธรณีวิทยาพบว่าภูเขามีรากลึกนั้นจริง ฮ่าฮ่า
มอฮอมนั่นเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะ แล้วข้อที่3เกี่ยวกับน้ำครับ
ถูกต้องครับข้อที่3กล่าวถึงปรากฏการณ์ที่น้ำจืดกับน้ำเค็มไม่สามารถผสมกันได้ง่ายๆเมื่อมารวมกันในพื้นที่ที่มีสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็นซึ่งนักสมุทรศาสตร์ได้ยืนยันว่าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ฮ่าฮ่า
ฟังดูแล้วเหมือนระบบธรรมชาติมีความละเอียดอ่อนมากเลยนะครับ
ส่วนที่4เป็นเรื่องของจักรวาลที่กำลังขยายออกไปโดยอัลกุรอานได้ระบุว่าและฟ้าเราได้สร้างด้วยพลังและแท้จริงเรากำลังขยายมันออกไปซึ่งเป็นเรื่องที่นักดาราศาสตร์ค้นพบหลังจากนั้นนับว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยทีเดียว
ใช่ น่าสนใจจริง ฮ่าฮะ แต่บางทีผมอาจจะสงสัยนะครับในเรื่องของจักรวาลนี้ ความหมายของคำว่า ขยายออกไปอาจตีความได้หลายแบบคุณคิดว่า เราสามารถชี้แจงได้ชัดเจนขนาดนั้น หรือไม่ครับ
ผมเข้าใจที่คุณพูดครับจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงความสามารถของศาสนาในการบอกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในจักรวาลผู้ที่ศรัทธาเห็นว่ามันเป็นการยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าซึ่งในเชิงวิทยาศาสตร์เราก็พบว่าจักรวาลกำลังขยายตัวอยู่จริง ฮ่าฮ่า
MMM ก็มีเหตุผลอยู่บ้างนะครับ แบบนี้ก็ทำให้เห็นว่าศาสนาและวิทยาศาสตร์อาจจะมาบรรจบกันในจุดที่น่าทึ่งจริง ฮ่าฮะ
ใช่ครับแล้วบทความนี้ไม่ได้มีแค่4ข้อเท่านั้นแต่มันยังเป็นการเตือนสติให้ผู้ศรัทธาและผู้แสวงหาความจริงได้เข้าใจว่าพระเจ้ามีทรัพยากรอันยิ่งใหญ่ที่ปรากฏในทุกๆมิติของการกระทำในธรรมชาติ
ใช่ ถูกต้องครับ สุดท้ายแล้วพิธีกรก็ปิดท้ายด้วยคำว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะรอกาตุนั่นก็เป็นการย้ำเตือนให้เราจดจำความหมายและความยิ่งใหญ่ของศาสนานี้จริง ฮ่าฮะ
ถูกต้องแล้วครับนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของวิทยาศาสตร์แต่เป็นการเปิดมุมมองให้เราเห็นการผสานของความรู้สองด้านสาระที่ผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวIt's like การที่เรามองเห็นความจริงจากมุมต่างๆกันที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น
MMM แน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่น่าสนใจในวันนี้ผมรู้สึกว่า มันทำให้เราได้เข้าใจทั้งมิติของศาสนา และวิทยาศาสตร์มากขึ้นแล้ว
ขอบคุณครับ และอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์เพื่อนๆทุกคน